โอเค ก็ เมื่อกี้เราก็ได้ทำการพูดคุยกันไปนิดหน่อยเนาะ ก็ สร้างเมืองนิดหน่อย ตอนนี้เอาเอาได้เงินได้เงิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยายเมืองมาฝั่งนี้ก่อนสักหน่อย แล้วก็ไปตรงอีกฝั่งหนึ่ง แล้วต้องเริ่มขยายเมืองเริ่มสร้างเมืองให้มันดีแล้ว ย่าสร้างกำแพงอะ ม้าเหนื่อย ม้าเหนื่อยแล้วมันไม่ยอมวิ่งอะเดินช้า เดี๋ยวต้องหาม้าดำเนาะ คือเกมนี้มันจะมีม้าดำด้วย มันจะซ่อนอยู่ตามแมป มีหนึ่งตัว มันจะวิ่งเร็วแล้วแบบว่าวิ่งเร็วกว่าม้าที่เราใช้แล้วก็เหมือนมันจะเหนื่อยยากกว่าแค่นั้นแหละ สั่งตัดต้นไม้อะ ขยายมาฝั่งนี้ เฮ้ยมันก็ไม่มีเลยเนาะไอ้ที่ทำฟาร์มฝั่งนี้อะ อ่าเอาอยู่นี่เลยโคตรไกล เดี๋ยวเราต้องเอาทำฟาร์มฝั่งนู้นจริงๆครับ แล้วก็ต้องรื้อเต็นท์ ซึ่งเป็นอะไรที่แย่มาก เพราะเราต้องเสียแบบ ที่ฟาร์มประชากรไปหนึ่ง อี เอ อ่าฮะ มืดอีกแล้วเหรอเนี่ย เกมนี้มันมืดไวมาก บอกเลย ไหนๆก็เงินเหลือเนาะ เกณฑ์คนเข้าเมืองนี่ไง โอ้เขาวิ่งละเขาวิ่งน่ารักมากเลยนะแบบว่าเอาเงินมาประมาณนี้ ก็แป๊บเดียวเวลามันก็จะหมดนะ เกมเนี้ยมันไวมาก เราจะทำอะไรต้องรีบทำนะ อืม สร้างรั้วฝั่งนี้ทันหรือเปล่า เอาเงิน เอาให้เงินด้วย โอเค สร้างสองชั้นนะ เป็นกำแพงชั้นในกับชั้นนอก ดีเหมือนกัน นี่ไงมี farmer มาละ ร้านร้านขายเคียว เอาไปทำฟาร์ม อุ้ย เงินโคตรเยอะ ผมก็เล่นไม่ค่อยจะเก่งนะเกมเนี้ย ไม่ค่อยจะเป็นสักเท่าไหร่ ตอนนี้มีเงินประมาณ สามเหรียญสี่เหรียญอยู่ ฝั่งนี้ก็มีโอเค ก็พอจะประทัง ชีพได้อยู่นะ ต้องรื้อจริงๆนะเนี่ยเอ้ย ก็ต้องรื้อรื้อยาวๆเลย ต้องดูก่อนว่า มันมีแบบ กำแพงไหม คือ อันนี้ คนที่ผมกังวลก็คือ ถ้าเกิดผมรื้อเต็นท์นั้นไปอ่ะ ใช่ไหม แล้วมันไม่มีแบบโขดหินอันเนี้ยที่เอาไว้สร้าง เอ่อ สร้างแบบหอคอยธนูกับ เนินดินที่เอาไว้สร้างกำแพงเนี่ย แล้วก็จะแบบว่าปล่อยโล่งไปเลยอ่ะ แบบว่า เวลาคนเขากำลังทำฟาร์มอยู่เงี้ย แล้วมืดอ่ะ เขาไม่ค่อยจะกลับบ้านกันนะ แบบว่ามันจะทำฟาร์มอยู่งั้นอ่ะ แล้วมันจะหนี หนีตอนสัตว์ประหลาดมา พวก monster มันกำลังเดินมางี้ พอ monster เห็นมันก็จะพุ่งเข้าใส่ แล้ว ชาวบ้านที่ทำฟาร์มแล้วก็จะหนีไม่ทันไง มันจะเป็นปัญหาได้ ซึ่ง เอ่อ ไอเคียวทำฟาร์มมันแพง <laughs> ใช่มันแพง แพงมาก แล้วต้องจำใจทุบทิ้งอะ เต็นท์นี้ลาก่อน
บาย
ผมก็จะพูดมึนๆอื่นๆหน่อยนะ เพราะว่า ไม่ค่อยจะ อันนี้เท่าไหร่ ผมนอนดึก แล้วก็ตื่นสาย ไอ้ตื่น เช้า ง่วงนอนประมาณนั้น โอเค พ่อค้าเนาะ จะวิ่งยาวไปจนสุดขอบแมปเลย ประตู ประตูวาร์ป แล้วก็ เดี๋ยวตามหาม้าดำด้วยเลยค่ะ คือ คือเวลาผมอัดเนี่ย มันจะมีช่วงหนึ่งที่ แบบว่า ก็ไม่มีเลยอะ วิ่งไล่ฝูงกวาง ประตูวาร์ปละ คือแบบว่าไม่อยากวิ่งเข้ามาไกลไง ยังไม่มีม้าดำอ่ะ เพราะว่าเนี่ยม้ามันเหนื่อยง่าย แล้วถ้าเกิดแบบ วิ่งอยู่ดีๆม้าเหนื่อย ก็ต้องเดิน พอเดินแล้วมันค่ำ พอค่ำ monster ออก monster ออก หนีไม่ทัน โดนฆ่า ตาย จบ คือก็ไม่เคยตายนะ จริงๆอะ เล่นมาก็ไม่เคยตาย แบบว่ามันจะ มันจะตีเราจนเงินหมดอะ เอา ไอ้นี่เดินกลับบ้านแล้ว ไม่มืดแล้วเหรอ มืดแล้วเหรอ เฮ้ย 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 อย่าเข้ามา นี่ไง โยนเหรียญ โยนเหรียญล่อ โยนเหรียญล่อ เฮ้ย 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 อย่าเข้ามา กลับบ้านไปเลยพวกเองอ่ะ น่ากลัว เสียเงินฟรีตั้งสามเหรียญไง เนี่ยม้ามันเหนื่อยง่าย คนเหนื่อยก็ต้องเดิน พอเดินแล้วมันก็ค่ำ พอค่ำ monster มา พอ monster มาเราก็ต้องเสียเงินเหมือนเมื่อกี้ <sighs> นี่แหละที่ผมต้องตามหา ม้าดำ ม้าดำมันอึด อ้าวเต็นท์หาย เต็นท์หายไปเลย มืดนานจัง เงินจากเมื่อเช้า จากรคนนี้เป็นนายช่างไปซะ แล้วก็ได้เงินอีก อัพเมืองดีกว่า อัพเมือง นี่ เป็นบ้านใหญ่ ตืดตืด อาณาจักรจิ้งจกของเรา ดูเหมือนว่าเราจะไปได้ไกลแล้วนะ แล้วก็นี่เครื่องยิงหิน ไม่มีอะไรมากนะเครื่องยิงหินนะ อุ้ย เงินอย่างเยอะ เพื่อเป็นการตอบแทนนะ เราจะสร้างกำแพงชั้นดีให้ อันแน่ ไม่ตามหาม้าดำฝั่งนี้เลยว่ะ น่าจะไปลึกหน่อยแหละ ตรงเนี้ย ว่ามีเดินดินตรงนี้เนี่ย เออจะสร้างได้หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะด้วยนะ ม้าเหนื่อยกันแล้วเหรอ เออเจอม้าดำแล้ว เจอม้าดำแล้ว โอเค เปลี่ยนม้าเลยแล้วกัน โอเค ม้าดำมันดี เดี๋ยว แล้วมันสร้างอะไรตรงนี้ได้เนี่ย สร้างกันม้าเหรอ ได้ด้วยนะ <laughs> แคมป์คนอยู่นี่ วิมืดอะน่ากลัว เอ้ยนี่ไง เจออันนี้ อันนี้เขาเอาไว้ทำการแบบ อัปเกรดเมืองนะ มันเหมือนวางไว้ในป่า เขาเรียกยังไง เป็นเหมือน เอ่อ ศิลาอะไรบางอย่าง เราต้องเอาเงินให้ พอเราเอาเงินให้เสร็จ มันจะปลดล็อก จากไม้เป็นหิน คือแบบประมาณว่ายังไงอะ อัปเกรดเมืองอะ ตอนนี้ยังเป็นเมืองไม้อยู่ไง เป็นยุคไม้ ถ้าเกิดจะอัพเป็นยุคหิน เราก็ต้อง ไป เอาเงินให้ศิลาตรงนั้นอะ ไปอัพศิลาตรงนั้นให้กลายเป็นหิน ซึ่งเราก็อัพไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำเมืองเป็นหินกัน เป็นปราสาทเนาะ พอเราได้ปราสาท เราก็จะสามารถเอ่ออัพอัศวินมาได้ อือฮะ เรื่องที่ดี เดี๋ยว แล้วเราไปกดสร้างไอ้อะไรอะ กำแพงตรงม้าใช่ไหม แล้ว แล้วธนูเราก็จะเดินไปตรงนั้น เออดี <laughs> แบบว่าไปกันกันระยะไกลนะ แล้วก็ ตังหมด เมื่อกี้ผมได้ทำการสร้างเป็นเครื่องยิงหินเนาะให้ไปคุ้มกันฝั่งนู้น เผื่อเผื่อมันแบบว่า monster มันมาเยอะไงเราจะได้ส่งเครื่องยิงหินไปยิง ประมาณนั้น ก็เดี๋ยววันนี้ก็